สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมรีวิวก่อสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นในรูปแบบใต้ถุนสูง MD ศูนย์เจ็ด โดยทางเจ้าของบ้านได้ซื้อแบบไปปลูกสร้างเป็นบ้านสวน ซึ่งแวดล้อมด้วยธรรมชาติป่าเขาที่สวยงามมากๆ ในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สำหรับ MD ศูนย์เจ็ด นั้นจะเป็นบ้านรูปทรงทันสมัยขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และมีพื้นที่ใต้ถุนสารพัดประโยชน์ที่สามารถใช้ในการจอดรถยนต์ ใช้เพื่อการนั่งเล่นพักผ่อนหรือแม้กระทั่งการต่อเติมเป็นพื้นที่ห้องต่างๆในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ สำหรับในส่วนภายในบ้าน MD ศูนย์เจ็ด นั้นจะเน้นความโปร่งโล่งและเน้นช่องประตูหน้าต่างขนาดใหญ่เพื่อให้ลมสามารถพัดผ่านเกิดการไหลเวียนอากาศที่เหมาะสม นอกจากนั้นยังช่วยลดความชื้นและลดการสะสมความร้อนภายในตัวบ้านอีกด้วยค่ะ ทาง Banpatan ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านทุกหลังที่ได้นำแบบบ้านไปก่อสร้างและได้ส่งรูปเข้ามารีวิวค่ะ สำหรับท่านที่สนใจแบบบ้านสามารถติดต่อสอบถามตามที่ได้แจ้งไว้ท้ายคลิป และขอฝากติดตามการรีวิวบ้านหลังอื่น ซึ่งก่อสร้างทั่วประเทศได้ในโอกาสต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ